อยู่ดีทาวครับอยู่ที่ศูนย์อาหารตอนนี้ มาหาอะไรทานก่อน ขึ้นรถไฟครับ ตอนนี้ก็เริ่มได้ทีครับลิ้นเริ่มพันกันแล้วครับตอนนี้
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับสำหรับทริปนี้ก็จะเป็นทริปไปเที่ยวเวียดนามนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 19 นาฬิกาครับ พวกเราอยู่ที่ศูนย์อาหารยูดีทาวน์ครับ ในระหว่างที่รอเพื่อนๆมา
ในระหว่างที่รอรถไฟครับ
ก็หาอะไรรองท้องไปก่อนครับ ก่อนออกเดินทาง
ตอนนี้ก็ ผู้ร่วมเดินทางเราก็มาครบแล้วครับ หัวหน้าอาจารย์ก็มาแล้วครับเสียเบียร์ก็มาแล้วครับ ตอนนี้ ย้อมใจก่อนก่อนเดินทางครับ <laughs> มากับครอบครัวแล้วครับตอนนี้
หลังจากที่พวกเรากินข้าวเสร็จแล้วก็เดินไปที่สถานีรถไฟครับ ไม่ไกลกันครับ ศูนย์อาหารยูดีทาวน์กับสถานีรถไฟห่างกันไม่ถึง 100 เมตรครับ ไปรอขึ้นรถไฟกัน
ก็ไปที่ช่อง ที่13ครับ
พวกเราก็ได้จองตั๋วรถไฟไว้เที่ยวสองทุ่มยี่สิบนาทีครับ
หัวหน้าอาจารย์หัวหน้ารถ เดินไปแล้ว
โดยมีปลายทางที่สถานีดอนเมืองครับ ซึ่งในการเดินทางครั้งนี้ก็มีเพื่อนๆจำนวน 17 คนด้วยกันครับ
สถานีรถไฟอุดรครับ
ต่างคนต่างแยกย้ายกันเดินทางไป
เสียเบียร์เสียเบียร์นั่น
แต่มีจุดนัดหมายกัน
เบียร์มาคุมเลยเสียเบียร์นี่
ที่สนามบินดอนเมือง พวกผมเลือกเดินทางด้วยรถไฟครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเบียร์ครับ กำลังใจมาส่งเต็มเพียบเลยครับวันนี้ <laughs>
หลังจากที่นั่งรอรถไฟได้สักพัก ตอนนี้รถไฟก็มาแล้วครับ ผมรู้สึกตื่นเต้นครับ ที่ได้ร่วมเดินทางกับเพื่อนๆ โดยรถไฟที่เราจองในการเดินทางครั้งนี้ จะเป็นรถนอนปรับอากาศนะครับ ผมได้ตั๋วมาในราคา 766 บาทครับ เพื่อนๆคนไหนเคยเดินทางโดยรถไฟบ้างครับ เป็นยังไงบ้างครับ
นี่11 ของเราที่ 13
อย่าลืมคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันนะครับ
ไปที่อ13 พี่อันนี้ 7
สำหรับผมนั้นก็ตื่นเต้นมากเลยครับ
ไปทางนู้นที่ของเรา
ไปครับ รถไฟมาแล้วครับ ไปขึ้นรถไฟกันครับผม
ทางนู้นพี่ปะ ครับผมขอบคุณครับผม โอ้หนักครับหนัก หนักครับตอนนี้
นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างบนรถไฟนะครับ
หนักมากเลย คงไม่ลืมอะไรแล้วไฟคันนี้
เป็นรถปรับอากาศ ก็จะมีเตียงเป็นเตียง2ชั้นนะครับ ชั้นบนชั้นล่าง ทั้งสองฝั่งซ้ายฝั่งขวาเหมือนกันเลยครับ เป็นแบบนี้ตลอดขบวนครับ ระหว่างที่ผมกับเพื่อนๆ เดินไปตู้ขบวนตามหมายเลขของผม บางช่วงที่เดินผ่านสาวๆผมก็อดใจไม่ไหวครับที่จะส่งยิ้มให้เขาแล้วก็ทักทายเขาครับ
ตามอาจารย์ครับตอนนี้ อาจารย์หัวหน้ารถตามไปแล้ว
น่ารักครับ นี่ก็เจอสาวอีกคนครับ ผมก็อดใจไม่ไหวครับ ที่จะส่งยิ้มทักทายเขาเช่นเคยครับ
ตอนเมียไม่มีทำไมไม่เจอ ให้
น้องเขาก็ยิ้มให้ครับ แค่นี้ผมก็สุขใจแล้วครับ ไปครับ เดินกันต่อไปครับ แล้วพวกเราก็มาถึงเตียงนอนของพวกเรานะครับ ของผมได้ชั้นบน
พี่ข้างบนนี้
ชั้นบนจะราคาถูกกว่าชั้นล่าง ประมาณ100 บาทครับ ชั้นล่างแพงกว่า
นี่35ตรงนี้ 35มาตรงข้างบนนี่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ได้ เตียงชั้นบนครับ เสียเบียร์ชั้นล่างครับ นี่หัวหน้านอนชั้นบน
ก็ นั่งนอนชิวๆไปเรื่อยๆครับ
หัวหน้าจานไปเข้าห้องน้ำ
กว่าจะถึงดอนเมืองก็ประมาณตี 5:30ครับ
บรรยากาศ
หัวหน้าโน้ตก็ชิวเลยครับ นอน ชิวสบาย เสี่ยเบียร์กับหัวหน้าจ้างก็กำลังจัดเตรียมที่นอนครับ จัดเก็บข้าวของเข้าที่ครับ
บรรยากาศบน เตียงนอน นี่มี
ในเตียงนอนก็นุ่มสบายครับ นอน เหยียดขาได้สบายทั้งตัวเลยครับ เขาก็จะมีหมอนมีผ้าห่มมีน้ำดื่ม และก็มีที่ชาร์จแบตให้ครับ ก็เป็นม่านรูดแล้วก็ปิดไว้ครับ เวลาเราจะนอนปิดไฟ ผมว่าคุ้มค่านะครับกับราคาในการเดินทางครั้งนี้ เราเดินทางเอาบรรยากาศเราไม่ได้เร่งรีบนะครับ นอนแบบนี้สบายครับ นอนหลับไม่เหนื่อยล้าครับในการเดินทาง